Audio Jungle.
สวัสดีครับสวัสดีครับผมตู่ดูวันนะครับผมห่างหายกันไปนานเลยนะครับผมก็วันนี้จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับพรามพรามนะครับปืนบีบีกันนะครับยี่ห้อ Specna Arms เป็นแบรนด์ที่มี base on อยู่ที่ยุโรปนะครับผม Made in จริงๆก็คือทำที่ China นะครับผมแต่เป็น China ที่เกรดแบบโหแม่ง performance อย่างเจ๋งนะครับผมอ่ะทีนี้ ก่อนที่เราจะไปลง detail นะครับผมของแต่ละรุ่นนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชุดหน้าเรื่องของเกียร์เรื่องของ ลาย marking บน body นะผมเรื่องของเกจ adjuster ระบบชุดวงจรยิงที่สามารถปรับได้หลากหลายแบบนะครับรวมถึงรุ่นของราคาต่างๆเนี่ย เดี๋ยวนี่ก่อน มาเท้าความกันนิดนึงก่อนนะครับว่า Specna Arms เขาคือใครSpecna Arms เนี่ยเขาก็คือนะครับ เป็น โรงงานนะครับเป็นบริษัทที่ ผลิตนะครับจ้างผลิตขึ้นมานะครับผมในส่วนของตัว ปืน Airsoft Gun นะแล้วก็ทำหลายรูปแบบมากนะทำหลายรูปแบบหลายทรงด้วยนะครับ ทีนี้ Specna Arms เขามีความพิเศษและมีความน่าสนใจยังไงรู้ไหม Specna Arms เนี่ยเขาบอกว่าเขาอยากจะทำปืน Airsoft ที่มันเหมือนจริงอ้าว เสร็จแล้วปุ๊บพออยากทำปืน Airsoft ให้เหมือนจริงใช่ไหมเขาก็เลยไปคุยกับนี่ บริษัท Rock River Arms เป็นบริษัทที่ ทำในส่วนของอาวุธปืนจริงทรง AR-15 บอกว่า โอ้คุณ Rock River Arms ผมมาจาก Specna Arms ผมอยากจะขอซื้อลิขสิทธิ์ของคุณหน่อยไปทำปืน Airsoft กันนะครับRiver Arms ก็เลยบอกว่าโอเคคุณเอาไปเลยคุณอยากให้รุ่นไหนคุณเอาไปทำเลยนะครับผมก็เพราะฉะนั้น ที่ body เนี่ยตัวไหนที่เป็นลิขสิทธิ์ของ Rock River Arms นะครับ นะครับรูปทรงของ Rock River Arms ก็จะมีตัวโลโก้นะครับยิงเลเซอร์มาที่ body รวมถึงสติกเกอร์โฮโลแกรมของ Rock River Arms เนี่ยนะครับติดอยู่ที่ตัวปืนด้วยนั่นเอง เท่านั้นไม่พอเขาบอกว่าโอ้ผมคงต้องดิวหลายแบรนด์หน่อยแล้วงั้นผมไปดิว Daniel Defense มาด้วยดีกว่านะครับผมเพราะว่า MK18 อย่าง Daniel Defense มันขายดีมากเลยนะครับผมSpecna Arms ก็ไปดิวในส่วนของตัว Daniel Defense มานะผมก็ได้ marking ส่วนของ Daniel Defense มาไม่ได้ได้แค่ marking ธรรมดานะครับได้ marking มาพร้อมกล่องดีไซน์ Daniel Defense มาด้วยสำหรับใครที่เป็นสาวกของ Daniel Defense แต่ข้างในเดี๋ยวเราจะลงรายละเอียดอีกทีหนึ่ง นะครับไม่พอนะครับผมอีกแบรนด์หนึ่งนะผม Strike Industry นะผมทำพวกแบบของแต่งอะของแต่งอาวุธปืนจริงอะเขาจะมีลายดีไซน์ที่เขาจด patent ลิขสิทธิ์ pending เขาไว้นะครับผม ก็ Specna ก็ไปดีลมาใส่เลยครับทุกอย่างที่เป็นของStrike Industry ก็จะมีโลโก้ Strike Industry ใส่เข้ามาด้วยนั่นเอง อันนี้คือความพิเศษที่แบบเฮ้ยโหเขาใส่ใจมากนะแล้วเขาก็การันตีด้วยว่าเนี่ยของเขาเนี่ยคือลิขสิทธิ์แท้นะครับ ทีนี้ เวลาทำออกมาแล้วเนี่ยข้างนอกมันต้องดูดีถูกไหม ทั้งเรื่องลวดลายคุณภาพนะครับงานสีก็ไม่ได้ว่ามันจะลอกง่ายนะตัวนี้เขาเคลมว่าเขาใช้ระดับทำสีที่อุณหภูมิสูงนะครับผมเป็นสีสไตล์ powder coating ที่ใช้ในพวกแบบทำพวกโครงมอเตอร์ไซค์รถ Harley Davidson เป็นต้นนะครับผม ทีนี้ Specna Arms เขาก็ทำปืนออกมานะครับเป็นรุ่นที่ ใส่ในส่วนของตัว เขาเรียกว่า MOSFET ขึ้นมาเรียกว่า Edge 1.0 ก็แล้วกันนะครับทีนี้ เขาก็เฮ้ยมันไม่สะใจเขาพัฒนาต่อขึ้นมาบอกโอ้ถ้างั้นเขาก็ต้องใส่ gate adjuster เข้าไปเป็นระบบแผงควบคุมวงจรการยิงให้ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะปรับโหมดการยิงได้ ปรับโหมดยังไงนะครับ แป้ง สมมุติว่านะครับวันหนึ่งเฮ้ย เพื่อนๆเราอยากจะเล่นกันแบบ semi ห้ามปรับ auto ปืนเนี่ยสามารถเซตได้ทั้งหมด ไม่ว่าคุณจะปรับไปทางไหนเนี่ยมันจะยิงได้แต่ semi ก็สามารถทำได้หรือเฮ้ย auto เนี่ย ห้ามเกิน3นัด ห้ามเกิน3นัด แล้วยังแยกต่อด้วยว่า3นัดเนี่ยเป็น3นัดแบบธรรมดาหรือ3นัดแบบ interrupt ก็คือแบบเฮ้ยแยกลงไปต่อว่า3นัดแต่แตะเบาๆให้ออก1นัด รุ่นนี้ทำได้ นี่ความใส่ใจเข้าไป เดี๋ยวพูดแล้วจะหาว่าคุยเดี๋ยวทำให้ดูก่อนดีกว่านะครับ คือในโหมดการยิงนะครับมันต้องมีการปรับนะครับมันจะมีไฟขึ้นหลังจากที่เรากดไกค้างไว้10วิ นะครับในโหมด semi เนี่ยมันจะมีไกขึ้นเฮ้ยจะมีไฟขึ้น นะครับปึ๊บเป็นสีฟ้าผมแตะทีนึง จากเป็นไฟสีน้ำเงินก่อนนะครับแล้วก็แตะเป็นสีฟ้า นะครับก็คืออยู่ในโหมดหลักที่เป็นเบอร์2นะก็แตะไปเรื่อยๆโหมดหลักเบอร์3 protect battery โอ้ยเดี๋ยวผมพูดเรื่องนี้แจ๋วมากเลยนะเพราะว่าถ้าแบตเตอรี่ต่ำกว่า 9.6 โวลต์เนี่ยเดี๋ยวปืนมันจะตัดการทำงานป้องกันแบตพังให้ด้วย นะครับ โหมด1ผมปรับเป็น1แล้วผมก็ปรับไปเป็น auto นะครับมันไฟสีน้ำเงินไฟสีฟ้า ไฟสีเขียว แล้วก็ไฟสีชมพู เรียบร้อยนะครับ ผมปรับไปที่โหมด1 4เรียบร้อยผมปรับต่อมาเป็นโหมด2โหมด burst นะครับผมเลือกเป็น3 interrupt แล้วกันนะครับโหมด3 interrupt ปรับอีก2ที่ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมเป็น 1 4 2 2 นะครับ ปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวจะให้ดู ปึ๊บ เป็นไง3นัด นะครับ auto 3นัด เดี๋ยวยิงให้ดูด้วย นี่ ป้าบ นะครับ semi มันออกหนึ่งนัดอยู่แล้วใช่ไหมเดี๋ยวดู auto นะ3นัด อ๋อพูดผิด เมื่อกี้เนี่ยผมไม่ได้ปรับ ผมปรับเป็น2ชมพูนะครับ เป็น5 interrupt นะครับ5 interrupt ไม่ใช่3 interrupt นะครับสังเกตมันจะออก5นัดเห็นไหม5นัดนะครับนี่วงให้หน่อยครับ นี่นะ5นัด นี่ละ5นัด ใน5นัดเนี่ยผมยังสามารถสั่งได้อีกว่าเฮ้ยผมไม่อยากยิง5นัด เพราะ5นัดมันคือกดแช่ใช่ไหมผมจะแต่งแค่1นัดก็ได้ในโหมด auto หรือ2นัด2นัดไม่รู้จะออกได้ไหม อ๋ออันนี้ลืมปรับ เห็นนะ แตะน้อยออกน้อยแต่สูงสุดคือ5นัดลองดูนะครับ สูงสุดคือ5นัดทีหนึ่ง ว้าเป็นไง auto 5นัดนะ auto จำกัด5นัด นะครับปืนสามารถทำได้ทั้ง3นัด นะครับ5นัด5นัด interrupt 3นัด interrupt นะครับผมอ่ะ อันเนี้ยเดี๋ยวลง detail ให้อีกรอบหนึ่งนะครับให้ดูว่าเฮ้ย Specna Arms มันไม่ธรรมดานะมันสามารถเซตได้ขนาดนี้เลยนะครับผม อ่ะเมื่อกี้ถึงไหนแล้วถึงโอ้เริ่มจะงงตัวเองนะครับผมกลับมาใหม่ นะ พอเขาทำปืนออกมาเนี่ยปุ๊บเนี่ยเขาก็เน้นในเรื่องของคุณภาพอย่างที่บอกนะแต่ทีเนี้ยบางทีอ่ะการที่จะใส่คุณภาพเข้าไปในสินค้าทั้งหมดเนี่ยแน่นอนว่าราคาสินค้าเนี่ยมันจะต้องสูงถูกไหม มันจะต้องสูงเพราะว่าอะไร ในปืนที่เป็นตัวกลุ่ม High Performance หรือกลุ่มจะเรียกว่ารุ่นแพงหรือรุ่นถูกก็ได้นะ มันจะเป็น body เหล็ก นะ body โลหะ ชุดหน้าโลหะพานท้ายแกนพานท้ายโลหะ นะครับผม เกียร์อย่างดีนะมอเตอร์เป็น high torque เดี๋ยวเกียร์ผมอธิบายให้ฟังละเอียดได้เลยนะครับผมเรื่องของตัวข้อมูลต่างๆนะ แล้วเขาก็บอกว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นเนี่ยกลุ่มตลาดล่างบางคนแบบอยากจะเพิ่งเริ่มเล่น นะเฮ้ยเขาก็เลยต้องทำนี่ นะครับ Core Series Core Series คือถ้าเราดูสติ๊กเกอร์ที่เขาให้มาในกล่องนะครับ ของ Specna Arms เนี่ยเขาจะมี Core Series หรือ C Series นะ แล้วก็มี E Series ก็คือตัวที่เป็นตัว 8 นะครับซึ่งปัจจุบันเป็น 8 2.0 แล้วนะครับผมแล้วเป็นตัว Gearbox เวอร์ชัน2 G Series ก็จะเป็นพวก Gearbox เวอร์ชัน3แต่เป็นตัวสไตล์ G36 แล้วก็ Gearbox เวอร์ชันของเวอร์ชัน3ของตัวNK ที่เป็น 8 แล้วก็ Core Series ที่เป็นตัว S Series Sniper นั่นเองนะครับผม จะได้ไม่งงเดี๋ยวฟังอีกรอบหนึ่ง ตัว Core Series เนี่ยมันจะมีตัว Core ธรรมดา นะแล้วก็ที่เป็น flex flex ที่แปลว่าแบบ flex อะ flex เหมือนคล้ายๆยืดหยุ่นคือมีการปรับใส่โน่นนี่นั่นเข้าไปนะครับผม พวกนี้จะเป็นกลุ่มราคาเริ่มต้นนะ magazine จะได้มา1แม็กจะไม่เหมือนตัวแพงจะได้2แม็ก นะ1แม็กแล้วเป็นแม็กโมแบบปั่น300 กว่านัด แต่พวกนี้ถ้าเป็นตัวแพงจะได้2แม็กแต่เป็นแม็ก stand ต้องใช้ loader โหลดนะ2แม็กใส่รวมกันได้250 นัดเพราะแม็ก125 นัด ยังไม่สู้ไอ้นี่เลยนะเอาจำนวนแต่ว่าไอ้นั่นเท่กว่าเพราะไม่ต้องปั่นนั่นเองนะครับอ่ะ ศูนย์หน้าหลังไม่ต่างกัน จะให้มาเป็นศูนย์สเปคเดียวกันนะจะต่างกันตรงที่วัสดุส่วนรวมเนี่ยจะลดต้นทุนทุกอย่างเลยทั้งแกนพานท้าย body ชุด gearbox เป็นแบบธรรมดานะแต่ว่าเขาเคลมเรื่องของมอเตอร์ว่าสามารถรับสปริงได้สูงถึง M140 นะครับผม บางรุ่นก็จะมีในส่วนของตัว forward grip หน้ามาให้ด้วยนะครับผมตัวนี้เป็น C03 นะ เรื่องรายละเอียดตัวรหัสเนี่ยผมยังไม่ลงเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูแล้วกัน นะอย่างที่บอก คือเขามี flex ด้วย ก็คือจาก Core เนี่ยเป็น Core flex นะ Core flex ก็คือเป็นการเอา ตัวถูก เกียร์ธรรมดา body พลาสติกแต่เป็นดีไซน์ของแต่ง หมายความว่าถ้าสมมุติว่าเอา ตัว พวกเอทตัวแพงอ่ะกับ flex อ่ะมาวางข้างกันอ่ะแล้วไม่ได้คิดอะไรเยอะเนี่ยดูผิวเผินเนี่ยมันคือตัวเดียวกัน แต่มันจะต่างกันตรงที่ ถ้ามาจับดูจะรู้ว่า นะ body ต่างกันแกนพานท้ายต่างกันเกียร์ข้างในต่างกันแต่คุณได้รูปทรง flex คือการเอาทุกอย่าง นะที่เป็นดีไซน์ภายนอกความสวยงาม นะ ยัดเข้ามาใส่นั่นเองในดีไซน์ของ Specna Arms งงไหมไม่งงนะครับผม อ้ออีกอย่างหนึ่ง ถ้าใครเคยจำได้ว่า Specna Arms เคยเข้ามาแล้วในเมืองไทย นะครับตอนนั้นเนี่ย นะ พานท้ายอ่ะส่วนมากเป็นพานท้ายแบบนี้ใช่ไหมเป็นพานท้ายเคนใช่ไหม แล้วมันแบบเฮ้ยมันไม่ถูกใจไว้โก Specna Arms ก็เลยจัดพานท้ายตัวใหม่มาให้ นะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเอทหรือตัว Core นะจะได้พานท้าย นะตัวนี้ Light OPS Stock Stock แปลว่าพานท้ายถูกไหม Light แปลว่าเบานะ OPS ย่อมาจาก Operate ที่แปลว่าภารกิจนะภารกิจพานท้ายเบา คือหมายความว่าเฮ้ยจะไปปฏิบัติภารกิจต้องใส่พานท้ายยังไงใส่พานท้ายเบากรณีที่รับปืนรับแรงไม่เยอะนะครับ นะ นี่ ผมชอบดีไซน์ไอ้พานท้ายตัวนี้มากนะเพราะมันใช้ง่ายบางคนเรียกพานท้ายก้านล่มก็แล้วแต่นะครับคือปกติเวลาเรา ประทับปืนใช่ไหมการกระแทกนะเราจะรับตัวเต็มใช่ไหม นะเพื่อรับแรงกระเทือนใช่ไหมแต่ว่าเวลาเราเล่นบีบีกันเนี่ย บางคนปืนไม่มี recoil อยู่อย่างนี้เห็นไหม นะยิงตามลำกล้องได้ ไม่ต้องใช้ dot มันใช้ไอ้แป้นตรงเนี้ยนะนี่ นะเขาโคตรใส่ใจผมบอกเลยนะครับอ่ะ มี light ใช่ไหมไม่พอ เขามี heavy ด้วย heavy ตัวไหนเอ่ย อ้าวนี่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 ตัวนี้รหัส E23 ลงท้าย H ย่อมาจาก heavy นะ ตัวนี้มีลายเส้นอะไรไม่เอ่ยขอดูก่อน ตัวนี้ ไม่ได้ซื้อลายเส้น ตัวนี้เป็นของ Specna Arms เขาเลยใส่พานท้าย Heavy Specna Arms มานะครับผม อันนี้ก็คือเป็นดีไซน์ของเขาที่เขาเลือกใส่เข้ามา เจ๋งไหมไม่ต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์ แต่ก็มีดีไซน์ของตัวเองได้เหมือนกันเป็นไง Heavy ก็ใหญ่กว่า นะใหญ่กว่าเน้นในเรื่องของความ แข็งแรงบึกบึนเหมาะสำหรับคนที่ต้องการความดูหนักแน่นของตัวปืน ก็ให้ดูในกลุ่มของพานท้าย Heavy นะครับ ตอนเนี้ย ผมให้รู้จักแล้วว่า claw เนี่ยมันมี claw ธรรมดากับ claw flex นะ เสร็จแล้วเนี่ย มันต้องกลับมาตรงนี้อีกนะยี่ห้อนี้แม่งงงไหมหลากหลายไหมE นะ E ทั้งหลาย นะครับรหัสที่ลงท้ายที่ขึ้นต้นด้วย E E 0 1 0 2 0 3 0 4 ไปจนถึงแบบ 20 30 60 70 10 99 ก็แล้วแต่นะครับก็จะอยู่ในกลุ่ม E series เป็น Age ซึ่งใจความน่าสนใจของ Age อย่างที่ผมลองให้ดูอะนะ Age อะคำว่า Age 2.0 เนี่ยมันพัฒนามาจาก Age 1นะครับที่แต่ก่อนเนี่ยมันเป็น XAR XASR Gate นะเป็น MOSFET อยู่ด้านท้ายใช่ไหมเขาก็เปลี่ยนใหม่พัฒนาขึ้นมาพอเป็น Age 2.0 ปุ๊บเขาใส่ gear adjuster เข้าไปใน gearbox ใส่ gear adjuster เข้าไปใน gearbox ตรงนี้ อยู่ไหนล่ะ นี่นี่นี่ตัวนี้นะครับ เป็นบอร์ดควบคุมสั่งการแบบที่ผมเปิดให้ดูเมื่อสักครู่ว่ามันสามารถที่จะเลือกโหมดได้นะครับเลือกโหมดได้ว่าจะยิงโหมดไหน นะครับแล้วก็ มอเตอร์ก็จะเป็นมอเตอร์ high torque นะ magazine ก็ถ้าเป็น Age 2.0 จะได้ magazine เป็น mag stand 2 mag แล้วก็ ตัวคอเนี่ย มันเป็นเปลี่ยนสปริงเร็วนะเปลี่ยนสปริงเร็วจำได้ไหมเวลาเราเปลี่ยนสปริงQD อ่ะของปืน E&C อ่ะนะ พอเราถอดในส่วนของตัวพานท้ายมามันจะมีสกรูน็อตยึดแกนอยู่ต้องใช้ไขควงปากแฉกหมุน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 ออกมาดึงแกนออกมาไขควงปากแบนในการบิดในส่วนของตัว guide rod ด้านหลังออกมาถูกไหม มันต้องใช้ไขควงในการที่จะเปลี่ยนสปริงแต่เจ้าตัว Age 2.0 เนี่ยเขาดีไซน์ใหม่ เวลาเปลี่ยนสปริงเนี่ยในภาษาของปืนเนี่ยเขาจะเรียกว่า ESA ก็คือ Easy แปลว่าง่าย Easy Spring Access คือการเข้าไปเปลี่ยนสปริงแบบง่ายนั่นเองถูกไหม แต่ในส่วนของปืน Age ตรงเนี้ยเขาจะเรียกว่า ESA 2เนี่ยเดี๋ยวอนาคตอาจจะมี ESA 3 4 5 ก็แล้วแต่นะแต่ตอนนี้เรียก ESA 2 ESA 2เนี่ยมันเจ๋งนะเจ๋งไง คือมันสามารถที่จะเปลี่ยนสปริงที่แถมมานะปืนแรง300กว่าเกือบ400บางสนามไม่เกิน350ถูกไหมคุณก็แค่แบบเฮ้ยนี่เลยแป๊บ นะกดพันท้ายแล้วก็ดึงในส่วนนี้ออกใช่ไหม คุณก็หมุนแกนพันท้ายตรงนี้ออกปุ๊บแล้วก็บิดแกนนี้ นะหมายความว่าบิดไปทางขวา คุณก็จะดึงในส่วนของตัว แกนพันท้ายออกได้ถูกไหม พอ ทีนี้ปุ๊บคุณสามารถที่จะหมุนได้เลย เพราะมันเป็น ESA 2ไงมันก็เลยทำง่ายกว่า1นั่นเองนะครับผมก็หมุนไปเรื่อยๆเรื่อยๆปุ๊บ สิ่งที่เราได้ออกมาเนี่ย เราจะเจอ ขนมจีบซาลาเปาเย้ยไม่ใช่นะ <coughs> มันเจอออกมาสักทีเวลาหมุนผมให้ทิปนิดนึงเวลาหมุนเนี่ยอย่าหมุนอย่างเดียวนะกดเข้าไปด้วยเพราะมีแรงสปริงดันออกมาเราต้องออกแรงส่วนไปด้วยไม่งั้นเกลียวเนี่ยมันจะเสียหายเร็ว นะไปนี่เลย นะเอาสปริงใหม่ ยัดเข้าไปสมมตินี่เป็นสปริงใหม่ นะนี่ขายไปลิง นะเสร็จแล้วก็ หมุนคืนเข้าไป เนี่ย ทำได้ด้วยตัวเอง นะทำได้ด้วยตัวเองเกลียวค่อนข้างเป็นเกลียวละเอียดเพราะฉะนั้นเอาให้ดีเอาให้ชัวร์ก่อนแล้วค่อยหมุนเป็นไปได้ใช้จาระบีขาวนะทาที่เกลียวหน่อยนะเกลียวจะได้โลหะจะได้ไม่เกิดการเสียดสีกันมากเกินไปนะครับเรียบร้อย นะครับเสร็จแล้วเราก็เอา แกนใส่ เข้าไป เนี่ย ไม่ถึง5 ทีนะไปสนามนี้บอกว่าไม่ได้ครับปืนคุณแรงเกินไปผมขออนุญาตให้คุณไป ตัดสปริงเชี่ยเอ้ยกูซื้อปืนมาต้องแพงให้กูตัดสปริงนึกออกไหม แต่ก็ต้องทำเพราะอยากเล่น <laughs> โอเค นะก็หมุนในส่วนของตัวล็อกฟันท้ายให้แน่นนะครับผมใส่แบตเตอรี่กลับเข้าไป เวลาเราใส่แบตเตอรี่อ่ะปืนมันจะมีเสียง บอกว่าเฮ้ยเราพร้อมทำงานแล้วนะนาย เราพร้อมทำงานแล้วนะนาย แล้วเราก็เล่นได้เลยแล้วเราอยากเปลี่ยนโหมดแล้วก็เปลี่ยนได้นะครับในกล่องเนี่ยเขาจะให้การ์ดมา บอกวิธีการเปลี่ยนโหมด นะครับตอนนี้ เลือกโหมดหลัก หมุนไปที่ semi กดไกปืนค้างไว้7วิตามที่เขาบอก แล้วก็เลือกโหมดหลักปรับไปที่ auto เลือกโหมดรองนะปรับกลับมาที่ ตัว safe ก็จะกลายเป็นโหมดที่เราต้องการเลือกใช้งานนั่นเองแต่ละโหมดก็จะมีอยู่ด้านหลัง มันเล็กใช่ไหมผมก็เลยปริ้นมาจากในเว็บ นะ เข้าไปเลยนะครับผมในเว็บของ Specna Arms ปืน Specna Arms ที่ขายในบ้านเรา ตอนนี้ผมแนะนำว่าใครที่กำลังสนใจอ่ะ แล้วเห็นราคาเนี่ย 9,000 กว่าบาทนะครับลองไปดูเว็บเมืองนอกนะ 180 ยูโรนะ คูณเข้าไปนะ 12,000นะครับ 11,000กว่านะครับ ราคาเมืองไทยถือว่าเป็นราคาที่ดีมากนะ มาดูโหมดก่อน นะครับ ผมโม้เยอะมากนะครับ โหมด1 fire mode ก็เลือกได้นะครับ 1 1 น้ำเงินฟ้าเขียวชมพู นะครับ GCS setting ก็คือในกรณีที่เรามีสายพ่วง ปึ๊บ นะสายพ่วงเราก็สามารถที่จะ ควบคุมมันผ่านโทรศัพท์มือถือได้สายต้องไปหาเพิ่มเอาไม่มีให้ นะครับแบตเตอรี่ไม่มีทุกกล่องนะครับไม่มีทุกกล่อง นะต้องหาซื้อเพิ่มเอง แนะนำ ให้ใช้เครื่องชาร์จดีนะครับ <laughs> คือแบตเตอรี่ต้องดีอยู่แล้วนะครับแนะนำให้ใช้เครื่องชาร์จดีๆเพราะไม่งั้นเดี๋ยวแบตจะมีปัญหา นะครับมี safe semi auto ใช่ไหม safe binary แล้ว auto เฮ้ย safe binary แล้ว auto เป็นไง เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ safe semi semi ตัด auto ป้องกันเกมนี้ ทุกคนห้ามมีโหมด auto เป็นไงเจ๋งไหมนะครับ safe semi burst ต้องปรับโหมดนี้ก่อนถึงจะเข้าไปสู่โหมด2 burst แล้วเลือกได้ว่าจะเอาแบบ3 full 3 interrupt 5 full 5 interrupt นะครับ interrupt หมายความว่าการกระโดดเข้าไป แย่งออกมา หมายความว่าการแทรกแซงข้อมูล ยิง3 full กดไกลค้าง หรือกดไกลนิดเดียวมันก็จะออก3ยังไงก็ออก 3 แต่3 interrupt จะต่างกัน กดไกลนิดนึงมันก็จะออก 1 2 1 2 ได้ กดไกลสุดสูงสุดก็คือออก 3 นัด นี่คือการพูดถึงความแตกต่างของ full กับ interrupt นั่นเองนะครับผม ผมชอบที่สุดเลยคือโหมดนี้ โหมด Battery Protection นะครับ นะ Standard เขาจะตั้งมาเป็น เขียวๆ ก็คือ LiPo 3.2 โวลต์ warning นะ พอ ไปถึงตัวค่าที่แบตเตอรี่ 3 เซลล์รวมกันเนี่ย 32คูณ3 9.6 โวลต์เนี่ย ปืนจะตัดการทำงานตัวเองออก เพื่อเป็นการ save แบตเตอรี่เคยเจอปัญหานี้ไหม เล่นเพลินมือใหม่กดแช่อยากยิงอยากให้จบเกมขออีกหนึ่งนัดก็ยังโชคดี แบตพังก่อนเพราะเค้นกระแสจนมันหมดนะไอ้นี่จบเลยใช้ปืนตัวนี้ นะตัดกระแสออกให้ได้นะครับผม แล้วก็มีในส่วนของ ส่วนอื่นๆนะที่สามารถเซตได้เซตค่าโรงงานอะไรก็แล้วแต่นะเดี๋ยวจะลงรายละเอียดพวกเนี้ยในส่วนของเวลาที่เรารีวิวปืนในแต่ละรุ่นให้ดูอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมไปโหมดนี้ให้ดูก่อนดีกว่าโหมด 1 2 นะครับ กดไกลค้างไว้7วิปรับไปที่ semi ก่อนนะ semi กดไกลค้างไว้7วิ แล้วสังเกตมันจะมีไฟขึ้นตรงนี้ ถ้ากล้องไม่เห็นก็จินตนาการว่าเห็นนะครับ นะ ไฟขึ้นสีน้ำเงิน จากนั้น ผมก็จะปรับไป นะครับที่โหมด2ตอนนี้มันอยู่ อะไรอะ น้ำเงินเขียว ผมมองไม่เห็นเพราะว่าผมหันให้กล้องงั้นผมขอหันกลับมาก่อนแล้วผมจะเล่าให้ฟัง นะครับ จริงๆเสียงเนี่ยมันก็บอกนะว่าเราอยู่โหมดไหน เช่นตอนเนี้ยผมอยู่ ใน semi ใช่ไหมติดนึงเนี่ยผมอยู่โหมดหนึ่ง โหมดหนึ่ง ปั๊บเสร็จแล้วผมก็ปรับไปที่ auto ตอนนี้มันขึ้นสีชมพูมีสีตึ๊ดเมื่อกี้คือมันอยู่ที่14ผมก็ปรับใหม่ ปึ๊บ กลับมาที่ ตุ๊ดตุ๊ด นะครับตุ๊ดตุ๊ดก็คือตรงนี้โหมด2ใช่ไหม แล้วนี้โหมด1ใช่ไหมก็คือ1 2ถูกไหมปรับไปที่ safe มันก็จะกลายเป็น โหมด binary แล้วก็โหมด auto binary คือกด1แต่ออก2กด1ปล่อยไกลอีกนัดหนึ่ง auto ก็เป็นปกติเหมือนเดิม นะแต่ binary เจ๋งไหม ทุกคนวันนี้ในสนามให้เล่นโหมด binary นะครับตึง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 นะ ตึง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  ถ้ารัวนิ้วเป็นไง โหแทบจะเป็น auto โอ้โห นะ ตกใจ เพราะว่า <laughs> ปล่อยไกลแล้วก็มีจังหวะต่อมาให้นะครับผมอันนี้ก็คือ ลูกเล่นเขาเยอะ นะแล้วรายละเอียดเยอะมากนะของแต่ละรุ่นเนี่ย เดี๋ยวมันจะต้องมาลงในแต่ละรุ่นว่าเฮ้ยรุ่นนี้มันเป็นลายเส้นของตัวRock River Arm หรือ Daniel Defense หรือว่าเป็นดีไซน์เฉพาะของ Specna Arm นะพอเป็นดีไซน์เฉพาะของ Specna Arm เขาก็สามารถจะใส่อะไรหลายๆอย่างเข้าไปได้พานท้ายเป็นแบบไหนโอ้ผมลืมเลย นอกจาก E Series เขามีนี่ด้วย J Series AK ที่เป็นเหล็ก ผมเกือบลืมพูดถึงเลย นะครับ เหล็ก ติ๊กเกอร์ โอ้ด้วยความที่ปืนเนี่ยมันเป็นน้ำมันเยอะ นะติ๊กเกอร์เลยหลุดนะครับ อ๋อ เนี่ยเป็นเหมือนคราบน้ำมัน นะอันนี้เปิดกล่องมาใหม่ๆนะ เป็นเหล็กมันจะเป็น body เป็นหลังเตานะครับ AK ก็มีหลายรุ่น นะAK ก็เป็นเอทเหมือนกันระบบเหมือนกันทุกอย่างนะระบบการยิงเหมือนกันทุกอย่างปรับแต่งได้หมดนะครับ นอกจาก J Series ที่เป็น JK เฮ้ยไม่ใช่ AK นะทำไมไม่เอา E Series เลย นะครับก็มีนี่ด้วย นะเรียกว่า X Series ยังไม่มีในสติกเกอร์นะน่าจะอ๋อนี่เขาเพิ่มมาใหม่แล้วนี่ X Series นะครับ X Series ก็คือปืน ทรง AR9 หรือ AR15 ที่พัฒนามาให้ใส่ลูก9 มมนั่นเองนะครับผมแต่ของเราใส่ลูกกระสุน BB กันอยู่นะครับก็ โหมีหลายรุ่นมากครบหลากหลายมากนะครับเดี๋ยวอัปเดตให้ดูในส่วนของหน้าเว็บไซต์นะครับผม อยากได้ รุ่นไหน นะครับรีบสั่งเข้ามาเลยเพราะว่าเดี๋ยว มันจะหมดก่อนนะครับ รุ่นทรงสวยๆถูกใจถูกใจคนเนี่ยบางทีมันชอบเหมือนกันเนี่ยบางทีมันจะหมดก่อนนะครับ แต่ผมบอกเลยว่าคุ้มค่ามากราคาของสินค้าเนี่ย เมื่อเทียบกับคุณภาพแล้วเนี่ยอนาคตราคาไปได้อีกนะอนาคตราคาไปได้อีกอ่ะ เรื่องราคาเราไม่ต้องพูดเยอะเพราะมันเป็นเรื่องของความถูกใจและพึงพอใจ สิ่งที่ได้มาของความพิเศษตรงนี้ก็คือตัวเกจ Aster ที่ใส่มาให้เลยนะครับผม แล้วถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ย เจ้าตัว ไกปืนเนี่ยไกปืนพวกเนี้ย นะมันจะไม่เหมือนกันกับตัว ไกที่เป็นหน้า contact นะไกแบบนี้เขาจะเรียกว่า solar trigger trigger ที่แปลว่าไกปืนนะครับโซล่าที่แปลว่า แสงหรือว่าลำแสงนะครับเพราะว่าข้างในมันจะใช้หลักการของแสงในการควบคุมการสั่งการนะ board control นั่นเองนะครับ โหยังมีรายละเอียดอีกเยอะๆเลยนะผม gearbox 8 มิล ในตัวเอท2.0 เนี่ย gearbox ดีมาก gearbox 8 มิลลูกสูบเป็นฟันเหล็กหัวกระบอกสูบหัวลูกสูบมีแบริ่งหัวกระบอกสูบอลูมิเนียมหัว nozzle อลูมิเนียมมี O-ring guide rod แบริ่ง บูชรองเฟือง 8 มิล นะชุดลมอย่างดี hop ทั้งสอง hop ทุกรุ่นจะเป็น Powin style หรือว่าเป็น hop rotary style นั่นเองสำหรับการปรับ hop แบบหมุนนะแล้วก็ เวลาที่เรา ถอดสไลด์ไม่ว่าจะเป็นของตัว body พลาสติกหรือ body โลหะก็ตามเนี่ยนะจะถอดแบบเดียวกันเพราะว่า hop เป็นแบบเดียวกันนั่นเองนะโหหลากหลายมากนะ body โลหะแต่ก็ไม่หนักนะแต่ก็ไม่หนัก ปาบเข้าให้ว้าว อ่ะสำหรับรีวิวนี้ก็เดี๋ยวจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะมาลงรายละเอียดในเรื่องของแต่ละรุ่นว่ามีอะไรที่น่าสนใจมากคลิปนี้ยาวและนานมากแล้วขอบคุณทุกคนที่ติดตามและให้กำลังใจ The One BB Gun ของเรานะครับผม แล้วก็ใหม่ในตอนต่อไปขอบคุณครับ